บึงแห่งนี้เนี่ยเดิมเป็น บึงหนองบอนแห่งนี้เนี่ยเดิมเป็นบึงที่เราใช้ขุดเอามาทำเป็นแก้มลิง แก้มลิง3บึงถูกเอามาบริหารจัดการเพิ่มเติม สำหรับรายละเอียดขออนุญาตให้ท่านรองอาร์ตรองผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำได้เล่านะคะอยากให้เล่าถึงระบบ คือเดิมเนี่ย ตรงนี้พอเป็นแก้มลิงเวลาจะระบายน้ำออกเราจะออกไปทาง คลองแสนแสบประเวศบุรีรมย์ ออกไปทางนู้นอย่างเดียวมันช้า ตอนนี้มีระบบที่พยายามจะดึงเพื่อผลักออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มันมีปัญหาที่ คอลแลปส์ไปนิดนึงทำให้ ช้าไปหน่อย
สวัสดีท่านปลัดครับ แล้วก็ท่านนักข่าวทุกท่านนะครับ ก็ ลักษณะเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ระดับเนี่ยต่ำกว่า น้ำทะเลปานกลางอยู่นะครับทำให้เกิดปัญหาเวลาฝนตกเข้ามาเนี่ยทำให้การระบายน้ำเนี่ยระบายออกยากนะครับ ทางสำนักการระบายน้ำก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ในเรื่องของการทำแก้มลิงเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำนะครับ ซึ่งได้มีพระราชกฤษฎีกาเวนคืนพื้นที่แห่งนี้นะครับ เพื่อทำแก้มลิงบึงหนองบอนนะครับตั้งแต่ปี 2531 แล้วก็ก่อสร้างเสร็จใช้ตั้งแต่ปี 2542 นะครับสามารถที่จะจุน้ำได้ทั้งหมด 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ลักษณะการทำงานของแก้มลิงก็คือเมื่อเว
ซึ่ง ในการดำเนินการเนี่ยได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญแล้วว่ามีความเหมาะสมและก็มีความปลอดภัยนะครับ และการดำเนินการในส่วนนี้นะครับจะเป็นความรับผิดชอบของผู้รับจ้างของกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในการดำเนินการในส่วนนี้นะครับปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมการขุดเจาะอุโมงค์ใหม่ จากหมายเลข 2 ถึงหมายเลข 3 นะครับ ซึ่งจะดำเนินการขุดเจาะคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2568
ลดระดับน้ำนะครับ เพื่อรับน้ำจากคลองหนองบอนนะครับ เข้ามาเวลาที่พื้นที่โดยรอบนะครับ ก็จะรับน้ำเข้ามาแล้วเวลาที่ ฝนผ่านไปเนี่ยเราก็ระบายน้ำออกสู่คลองหนองบอนเหมือนเดิม ส่วนในช่วงฤดูแล้งนะครับ แก้มลิงแห่งนี้ก็จะใช้สำหรับ การทำไปสู่ระบบของอุโมงค์ระบายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนอีกครั้งครับ
ถ้าโชคดีจะเจอวรนุชอยู่ตัวหนึ่งใหญ่มากเหมือนจระเข้เลยเออถ้าถ่ายได้นะรู้เลย
เออ เดี๋ยวลงน้ำ
ศูนย์กีฬาอื่นๆ member ของท่านเท่าไหร่คะ ต่อเดือน
1,500ค่ะ
1,500 up ต่อเดือนนะคะแต่ที่นี่ เด็กต่ำกว่า5ขวบผู้ใหญ่สูงกว่า60ปี ปีละ20บาท ปีละ20บาท
สวยงาม
ระหว่างนั้นแพงขึ้นมานิดนึง40บาท วัยฉกรรจ์แบบพวกเรา60บาทต่อปี
ต่อปีนะครับต่อปีเน้นย้ำว่าต่อปี
และถ้าอยากจะมา มาฝึกเล่นเรือใบมาเล่นเซิร์ฟมาใช้เรือพาย มาสมัครเป็นสมาชิกเดี๋ยวนี้เขามีแอปจอง
จองแอปครับ
แอปแล้วก็เข้ามา
ครับ
CSTD
CSTD เดี๋ยวไปขอจากท่านรองนกนะคะเพราะนั้น เมื่อกี้ที่เรียนว่ามีต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์อีกอันที่เขาถ่ายออกมาสวยมากหมอเข้าใจว่าเป็นต้นเนี้ย ต้นนี้เวลาน้ำขึ้นตอนนี้เราพร่องน้ำนะคะถ้านึกสภาพถ้าน้ำขึ้นมาเต็มขอบ อีกกี่ล้านลูกบาศก์เมตร และ น้ำที่ว่านี้ วันนี้อย่าคิดแต่น้ำท่วมนะคะต้องคิดเผื่อน้ำขาด และการบริหารจัดการน้ำอื่นๆน้ำคือชีวิตอาคารที่เราเริ่มแรกนั้นคือ อาคารน้ำคือชีวิต นี่คือที่มาค่ะ นั้น ขออนุญาตว่าเดี๋ยวเรามีเวลาอีกนิดหน่อยใครอยากทดลองประสบการณ์ตรง อยากให้ลองจริงๆมีเสื้อชูชีพ มีเสื้อชูชีพขอย้ำและเดี๋ยวถ้าเสร็จงาน ใครอยากตีปิงปองหมออยากตีด้วย นะคะขออนุญาตตรงนี้มีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ หลายส่วน ค่าบัตรเราแพง ตามค่า
ความเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่
เปลี่ยนหัวหน้าทัวร์เป็นนกดีกว่า ดูของค่ะดูมีชาติตระกูลกว่า
ชุติราอารินนะครับรองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับ นี่ท่านปลัดของเรานะครับ
เล่นเรือใบค่ะ
อยากได้อะไรอยากทำอะไร
อยากเล่นเรือใบค่ะ
ปกตินี่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้
ของท่านรองนก
นั
อ้าวหมายเลข 14
กข่าวเองก็ควรจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะ
ท่านรองนกครับของท่านรองนกหมายเลข 14นะครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากขี่จักรยาน
แล้วเดี๋ยวหนูจะฝากให้ท่านรอง
ตอนนี้
ของท่านประหลัดฝากยัง
สบายมาก
ถิง
ใครอยากจะลอง เซิร์ฟ ลองเรือ ในสปอร์ตกีฬาทางน้ำ ลองดูต้องถามว่ามีครูมาตอนนี้ไหม
มีครับ standby อยู่แล้วครับพร้อมครับท่านประหลัด
เนี่ย ใครอยากลองดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
อยากให้พวกเราหา signature ของที่นี่ มีต้นไม้สวยต้นหนึ่งที่อยู่ในน้ำ สันฐานสวยมาก เขาถ่ายรูปออกมาดูดีมาก
สถานที่ระบายน้ำนะครับ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อมครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับฟังรายละเอียดกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษด้วยนะครับ ท่านผอ.ส่วน หนึ่งเริ่มครับขบวนจักรยานเราฟ้าเชิญเลยครับ
แล้วก็จะมีแบบตอนเย็นอ่ะ หนูชอบตอนเย็นมากๆเลย
เคยมาที่นี่ไหมคะ
ผมมาตอนท่านนายกมาครับท่าน
อ๋อ ตอนนั้นนั่งใช่ไหมนั่งรถมัน
ใช่
ตอนนี้โยธาเริ่มมาทำแล้วค่ะ
มันเงียบมาก
เพราะฉะนั้นถนนจะดีขึ้นกว่าตอนที่นายกมา แล้วก็ มีคุณลุงคุณป้ามา
มีขึ้นมาให้หมดเลยครับ มีคนวิ่งจะได้ไม่ชนกันด้วยครับ
วันนี้สำหรับการยกระดับบึงหนองบอนเพื่อให้เป็นกิจกรรมอันเฉลิมพระเกียรติใน โอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะ จากเส้นทางที่ทุกท่านได้สำรวจพร้อมกันนะคะ เราจะเห็นว่าวันนี้ มีการพัฒนาปรับปรุง เพิ่มเติมหลังจากที่วันที่ท่านนายกได้มาปลูกต้นไม้นะคะ ในการบริหารจัดการบึงหนองบอนนั้น มีหน่วยงานหลักๆที่เข้ามาช่วยนะคะ ก็คือสำนักระบายน้ำ สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว และสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ บึงนี้เดิมเป็นบึงรับน้ำในลักษณะของแก้มลิง โดยน้อมนำเอาโครงการพระราชดำริ ของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 มาทำนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 บึงใหญ่ๆ 3 บึงนี้จุน้ำได้ประมาณ 5 ล้านลูกบาศก์เมตร การดำเนินการ ได้มีการทำส่วนหนึ่ง แต่เราเห็นประโยชน์และเห็นโอกาสที่เพิ่มเติม เนื่องจากบึงแห่งนี้อยู่ติดกับสวนหลวงร9 ซึ่งเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่สำคัญ มีพันไม้หลากหลาย มีต้นไม้ มากมาย และที่สำคัญก็คือ จากจุดเชื่อมต่อ บึงนี้มีพื้นที่ 644 ไร่ ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาบึงนี้ ให้มีพันไม้มากขึ้น หากเราสามารถจะพัฒนาพื้นที่ในส่วนของบึงนี้ให้สามารถตอบสนองประโยชน์ของประชาชนได้มากขึ้นในลักษณะของการเป็นศูนย์กีฬา ในส่วนของเวิ้งน้ำเป็นพัฒนาเป็นศูนย์กีฬาทางน้ำในส่วนของบนบก จัดพื้นที่บางส่วนให้เหมาะสมทำเป็นยิมทำเป็นฟิตเนสแล้วก็มีกีฬาหลายๆประเภทให้ประชาชนมาใช้บริการโดยคิดอัตราที่ถูกมากนะคะเป็นแค่ค่าธรรมเนียม และถ้าเราสามารถจะมี พื้นที่ที่มี Facility ในลักษณะอื่นๆเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับคนทำงานนะคะ ทำงานเสร็จกลับมาอยากออกกำลัง Facility นี้สามารถทำให้ท่าน สะดวกขึ้นแล้วก็กลับบ้าน ออกกำลังแล้วค่อยกลับบ้านหรือจะมา ออกกำลังที่นี่แล้วค่อยไปทำงานก็ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือ การเพิ่มเติมเรื่องของบริเวณพื้นที่สีเขียว บริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีการจัดทำสวนแล้วก็มีการเสริมเติมอีกมากเลยค่ะที่จะทำให้ที่นี่เป็นสวนพฤกษศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง ในส่วนของสำนักระบายน้ำ มีการพัฒนาต่อยอด จากการเป็นแค่บึงรับน้ำต่อไปเนี่ยจะมีระบบบริหารจัดการน้ำทั้ง3ส่วนนี้หมอขออนุญาตให้เพื่อนร่วมงานทั้ง3ส่วนได้มาเล่าในรายละเอียดนะคะขออนุญาตส่วนแรกเป็นเรื่องหลักก่อนนะคะก็คือระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครทางด้านตะวันออกและตอนใต้เชิญท่านผอ.
ในการดำเนินการก็จะเพิ่มในส่วนของเพิ่มเติมในส่วนพื้นที่สีเขียวนะครับในบึงหนองบอนนะครับก็จะมีการปรับปรุงปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการ ที่สำคัญเลยในเรื่องของจุดทางเข้าออกบึงหนองบอนแห่งนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะอับเราก็มีการปรับปรุงทางเข้าออกให้มัน ดำเนินการให้สมพระเกียรติเนื่องใน มหามงคล 72 พรรษาเนี่ยนะครับในวันที่ 28 ก็จะทำให้ดูเรียบร้อยขึ้นแล้วก็มีความสว่างแล้วก็มีความชัดเจนนะครับที่จะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติในส่วนตรงนี้นะครับแล้วสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีส่วนที่เราเชื่อมต่อกับสวนหลวงร.9 นะครับก็คือเราได้ทำ ทางเชื่อมนะครับแล้วก็ทำกำแพงในส่วนที่เชื่อมสวนหลวงร.9 ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็คือดำเนินการแล้วเสร็จนะครับก็คนที่มาออกกำลังกายก็สามารถที่จะ ออกกำลังกายเชื่อมระหว่างสองส่วนได้นะครับในการดำเนินการนอกจากตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของลานกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับให้ประชาชนสามารถได้มาใช้สอยได้เพิ่มขึ้นนะครับในการดำเนินการนะครับก็หลักๆของ สำนักงาน สำนักสิ่งแวดล้อมก็จะดำเนินการ ในส่วนนี้ครับ
ในส่วนที่ควรสนใจก็คือเรื่องของกีฬา Sport Complex ขออนุญาตเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักรอง
ครับ
ค่ะในส่วนของสำนักวัดนะคะเราก็จะมีชนิดกีฬาที่เพิ่มเติมจากที่เรามีให้บริการในปัจจุบันนี้นะคะก็จะเพิ่มเติมในส่วนของสนามบาสเกตบอลนะคะ สนามพิกเกิลบอลนะคะแล้วก็วอลเลย์บอลชายหาดรวมถึงสนามแบดมินตันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้น เพื่อให้รองรับการ ความต้องการที่หลากหลายของพี่น้องประชาชนจากที่เรามีอยู่รวมถึงปรับปรุงในเรื่องของพื้นที่จอดรถนะคะเพื่อให้สามารถรองรับ ปริมาณผู้มาใช้งานได้เพิ่มขึ้นค่ะก็โดยรวม ในเรื่องของการเพิ่มสถานที่ก็จะมีชนิดอีก4ชนิดกีฬาค่ะท่าน
อีกหน่วยหนึ่งที่ไม่ได้มาวันนี้คือสำนักการโยธา ทางโยธาได้มา ดูแลในเรื่องของโครงสร้างหลักนะคะจากถนนแล้วก็ใน ของสิ่งสำนักวัดยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของสิ่ง การปรับปรุงอาคารกีฬานะคะที่จะให้มีห้องอาบน้ำ ห้องที่จะสามารถมาเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย และอื่นๆที่เราจะเอื้อเสริมให้นะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสอันเป็น วาระพิเศษอันนี้ขออนุญาตเชิญชวนประชาชนมาเยี่ยมมาใช้บริการที่นี่ วันนี้บรรยากาศดีมากและหมอเชื่อว่าเมื่อปรับปรุงเสร็จแล้ว ที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่ง ที่ หลายๆคนบริเวณนี้ หลายคนจะอิจฉา นะคะแต่หมออยากให้ทุกคนแข็งแรงนะคะแข็งแรงทั้งร่างกายที่จะได้มาออกกำลังกาย มาเป็นสมาชิกกับเรามาใช้บริการที่นี่เพื่อจะออกกำลังกาย พาน้องหมาน้องแมว มาทำให้ สุขภาพจิตดีด้วยพื้นที่ข้างๆสามารถจะชวนคนในครอบครัวมาปิกนิกมาทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งในครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน ที่นี่เป็นของท่านนะคะ เราอยากเชิญชวนทุกคนแล้วก็ ปลายปีนี้เสร็จน่าจะ 70-80% ปีหน้าน่าจะสมบูรณ์ ก็ขออนุญาตให้ติดตามข้อมูลข่าวสารและมาใช้บริการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านปลัดคะเรียนถามชนิดกีฬาค่ะ
ประมาณต้นปีหน้าค่ะ แต่ว่าการปรับปรุงก็จะเริ่มดำเนินการคาดว่าปลายปีนี้อย่างที่ท่านปลัดเรียนค่ะว่าประมาณ 70-80% เราน่าจะดำเนินการได้
ในโซน sport complex เราจะมีกี่ชนิดกีฬาที่จะให้มาเล่นได้อะ
ตอนนี้เรามีห้องฟิตเนสอยู่
ฟิตเนสก็จะเพิ่มเป็น
แล้วก็จะเติมให้
บาสเกตบอลพิกเกิลบอลครับวอลเลย์บอลชาย
จุบันเนี่ยเราก็ให้พี่น้องประชาชนที่มีอุปกรณ์เนี่ยสามารถนำอุปกรณ์เนี่ยมาลงได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นสมาชิกอย่างที่ท่านปลัดได้นำเรียนนะครับใครเป็นสมาชิกเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ก็มาลง เล่นอุปกรณ์ได้แต่สวนเนี่ยเราเปิดบริการตั้งแต่ตี 4นะครับจนถึง 21 นาฬิกาส่วนกีฬาทางน้ำนะครับเราเปิดให้บริการแค่ 18 นาฬิกาเนื่องจากเรื่องความปลอดภัยทางน้ำนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุก
บอนแห่งนี้นะครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีลักษณะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ซึ่งมีปัญหาน้ำท่วมนะครับการระบายน้ำเนี่ยสามารถระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ยากใช้เวลานานนะครับ ในปี 2526 นะครับพื้นที่ บริเวณโดยรอบนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักนะครับ ในหลวง รัชกาลที่ 9 นะครับท่านก็ได้มีพระราชดำริให้เราจัดหาพื้นที่รองรับน้ำแห่งนี้นะครับเนื้อที่ก็อย่างที่ท่านปลัด ได้ เรียนให้ทราบนะครับว่า 644 ไร่นะครับเราดำเนินการ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2536 แล้วก็เสร็จในปี 2542 นะครับแล้วก็ใช้บริหารจัดการรับน้ำจากพื้นที่โดยรอบนะครับเป็นการรับน้ำฝนจากคลองนะครับในส่วนของคลองที่ต่อเชื่อมกับบึงนี้นะครับก็จะมีคลองมะขามเทศแล้วก็คลองหนองบอนเมื่อเรารับน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วง สถานการณ์ปกติแล้วเราก็จะทำการพร่องน้ำออกจากบึงนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่บึงในการรับน้ำครั้งต่อไปนะครับ ปัญหาที่เรา พบข้อจำกัดนะครับคือเราต้องใช้ระยะเวลาในการ พร่องน้ำในบึงซึ่งมีศักยภาพในการรับน้ำจำนวนมากถึง 5 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยใช้เวลานานนะครับดังนั้นเนี่ย กรุงเทพมหานครนะครับจึงได้ดำเนินการโครงการอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนนะครับเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำจากบึงหนองบอนให้เป็นแก้มลิงที่พร้อมรับน้ำได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนของ อุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนเองนะครับ ตลอดเส้นทางของอุโมงค์ระบายน้ำจากบึงหนองบอนไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะมีอาคารรับน้ำเป็นระยะระยะระยะนะครับสามารถที่จะช่วยระบายน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขตประเวศสวนหลวงพระโขนงแล้วก็เขตบางนาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ในส่วนของ